ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ผมว่าผมสิลองยกเองเด้อพี่น้อง สะดุ้งเอ่อขอบมันเส้นเคิงตรงกลางมันเส้นหนึ่งเดี๋ยวผมใส่ทีมงานไทยให้เดี๋ยวผมสิยกเอง สะดุ้งมันเส้นหนึ่งกับเส้นตรงกลางเส้นหนึ่งขอบเส้นเคิงแล้วก็ขามันหาศอกเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับไปลุ้นน้ำกันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะยกให้เบิ่งครับพี่น้อง ให้ทีมงานไทยครับโอเคครับพี่น้อง แยกตุ้มตามพี่น้อง
อันเดยก
โอ้กูบัถนัดเลย
คือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เอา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 
อุ้ยยังแล้วนั่น
เอานั่นนั่นอุ้ย
อุ้ยเจิมเลยป่าใหญ่
ปลากระเดิดเอาตักเอาเถอะแม่
เอาไปนั่นสัตว์ โอ้พี่น้องบัถนัดเว้ย มึงจะจะจับกันนะเอา เอาทาเดมาให้แล้วกันเอา
หัวซะเด้อ
<laughs> พี่น้องว่าได้ยกโดนอุ้ยตาย อีหยัง
ว่า
โอ้ยโอ้
นั่นปลาโดดเรานั่นน่ะ
ปลาโดดไม่เห็นบ่ แม่เอฟแล้วบ่หลวมเอ้า โอ้แม่เอฟเอ้าโอ้ยสะดุ้งเขาหน่อยก็เป็นซั่น เอาเบิ่งว่าบ่ได้เลย
ได้อยู่สองตัว เอายกยก
บ่แม่นมันค่านี่
ยกหนีมันโลด เอานั่น
โอ้ยมันแม่นบ่ล่ะมันบ่ได้ยกหนีได้มัน
โอ้
เอาเสียงหน่อยเอา
ย
เอาเสียงหน่อย
พี่น้อง คือปะน้อนี่
โอ้ยถนัดออกไปเลย งามคือแห้งแท้
มันก็มีบาดแห้งบาดคอย กดลง
ยกแบบใด โอ้ยบ่ได้แล้ว
เอา กดทั้งหน้าลงแหม
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ พี่น้องยกบ่เป็น โอ้ยหักซะเนาะสะดุ้งเขาหน่อย
คุณ วาง วางทางหน้าลงงุ่มลง
นี่บ่
เออกดลงบัดนี้ เออเออจังซั่นล่ะ
โอ้มันคือแห้งแท้โอ้พี่น้อง ผมบ่เคยยกสะดุ้งทีจักเที่ย สะดุ้งแบบว่ามันข้างล่างมันแบบลมไอ้น้ำมันทางแห้งๆแหม
มันแห้งหลังบาดมันบ่ได้แห้งตลอด
เอ้า บ่
ยก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กี่กระเตอไปก่อน สวย
นั่นนั่นเฮ้ย
อุ้ย เอาตักเลยตักเลย
เฮ้ย นั่น
พี่น้องให้ที่งานตักเบิ่งเบิ่งในหันไหนก็จะวงน้ำแนมเบิ่งในกล้องไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่
เออโอเค นี่ professional นะ
กดหัวมันลง เออ
เออเริ่มนิ่งแล้วเริ่มได้แล้วเว้ย <laughs> ยายเอี่ยมหน้าเจ้ากระทังกับแดดล่ะนี่เนาะ เฮาได้อยู่ห้องเฮาก็ดีเลย ผู้ตุ่มฮอดสะพานแล้ว
นั่นนั่น
เอาบ่
นั่น เขาคือเก่า
ไปหากล้วยเร็วๆทันบ่นั่นทัน ไปหากล้วย ฝุ่นเราได้อยู่ดีแม่ โอ้เราจิกลงเอาเนาะ
อืม
อุ๊บ โอ้ยพ่อใหญ่อันนี้เราได้ตลอดเลยอุ้ย แม่เอี่ยมกับบ่เบิ่งเด้
อืมอืมอืม
อิหยัง
อืม
เขาอยู่บ่
ถือว่าบ่ได้
มันต้องมีติ
<laughs> ส่ำนี้ ให้มันโปรกว่านั้นแหน่ โปรเฟสชันนัลกว่านั้นแหน่ เออ ซั้นล่ะ
แล้วเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิหัวปลาเขามันสิเข้าได้
มันสิมาช่วงน้ำไหล แล้วยก อืม โอ้ จักแม่นช้า
ให้มันบิดอันน่ะ
ปลาก็ออกเบิด
นี่
ตั่ว
Professional area
กดหัวมันลง เออ
คันเราไปยกน้ำมันต์นะสิบ่ได้ปานใด
ได้
โอ้น้ำนิ่งแท้
เสียดายบ่เอา อั่น
ยกได้บ่นี่น้ำนิ่งๆเอาวะ
น้ำนิ่งบ่ค่อยมี
บ่
เสียดายน่าสิเอาสะดุ้ง อั่น สองเซนหกศอกมา ลงได้เดะนำจั่งซั้น
สองเส้นเราเอามาอยู่แต่หกศอกบ่มีแหล้ว
อืม
เอาน้ำขึ้นกลับ แต่เข้ามา
อุ๊ย ปลาโดด
ตาตามคาสะดุ้งเหรอ
เออ ปลาใหญ่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ยมันหยังเนาะบัดนี้อิหยังเนาะบัดนี้
ออกเบิดเลย พี่น้อง
ผสมเอานั่นน่ะใส่ตัวนั้นน่ะ
ไส
เฮ้ยคือหมานแท้วะยกบ่เป็นนี่อุ้ยคือน้ำคือบ้วยมาจั่งซั้น อ่า อ่า อุ้ยน้ำคือบ้วยมาจั่งซี้ น้ำบ่ได้มาจั่งซี้เด้อเด้น้ำบ่ อืมอุ้ย ปลาอีหยังแล่นวืดวืดหนึ่ง
ยกแหม
ทันบ่พี่น้อง
หึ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  นั่น
อุ้ย
นั่น
อุ้ยคือมันแท้วะ
พี่น้อง กดหัวมันลง เออ
อุ้ยแห้งมากเลยอันนี้น่ะ อุ้ยแรงมากเลย โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
ไม่หยังไม่หยัง
โอ้ยเอา
ไม่หยังไม่หยัง
เอาเอาโอ้ยพี่น้อง
ไม่หยัง โอ้ยคือคือหมานแท้
พี่น้อง ปลาซิวอ้าวตัวบักใหญ่เลย
เออหมาน
กดหัวมันลงเออ
ตอนเมียเราทางเมีย ป่าโพงพางโพงพาง โอ้แม่แม่ปลาโดดโอ้ย
เอาเอาเอา
ปลาโดดทั้ง
ปลาเจ้าของกระโดดเอา
ทั้งนี้กับปลาโดด
โดดหนีเบิดแล้ว พี่น้อง้
เอ ย ว่าแต่ทั้งคนโดดทั้งนี้กระโดดด้วย อันตัวนึงไง เอา อันเทก่อนบ่
บ่บ่
อืม ปลาอะไร
มันมีตานั่นมายาลาบมีถ้าแม่นว่าถางไว้โอ้มันไง
โอ้แม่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  <laughs> โดดซิ่งปลา ปลาตำหัวเจ้าแล้ว โอ้ยปลาไหลครับ ปลาอ่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
ปลาอีหยัง
ปลาใหญ่
โอ
อุ้ย้
ยขะน้อยอุตส่าห์ยกได้ ขะน้อยอุตส่าห์ยกได้ก็คือว่าเขาขะน้อยเลยเนาะเออ ขะน้อยขะน้อยเสียดายไป อุ้ยล่ะคือบ่น่าสิเทปลาให้ผู้ตุ่มเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เราสิเอาปลาใส่ใส่
บ่สิไปใส่กระติก
โอ้ สิให้ยกทางสิบ่
อืม นั่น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  นั่นนั่นนั่นอุ้ย พี่น้อง อย่าปากอย่าปาก
ปากโลดวิทยาไทยเดียวกัน
<laughs>
ห้องครับที่เขาเจ้าก็บ่ได้ว่า สิมีแต่สิแบ่งให้เขาเจ้าเมียกินนำ โอ้ โอ้
มันต้องสองเส้น กับเส้น
ของ ของครูตุ่มสองเส้นเคิง
เส้นหามัน
ไปถึงยูคานั่นบ่ได้บ่ ปาด คือว่าเขาไม่มีอ่ะสองเส้นเราได้แต่ปลาน้อยเด้
อืม
เอาน้ำคือวนกลับคืน
ยกยกยก
น้ำมันวนกลับคืน
ข้าตะภาคพี่น้อง
น้ำมันวนกลับคืนแหม
เออกะสร้าง
มันจะมีป่าอยู่ติ นั่น
นั่นบ่ค่อยมีว่ะ
น้ำมันวนกลับคืนเป็นยังไง
แต่ก็ได้อยู่นั่น
เอาคือไปจังสั่นอีกแล้ว
เอาอย่าหยับไป มันสิคล่องเดะ
น้ำมันวนกลับคืนเลย
มันบ่ลงหม้องหั้นน่ะ มันเป็นหญ้าน่ะ
เอาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้น้ำวนมาทางพี่แล้วบัด
หยับมาพี้ หยับมาพี้
บ่
เออ มันเป็นหม้องแต่หม้องนี้น้อยน้อย
แต่เก่าน้ำมันสิมาพี่เด้ ไปยกหม้องหันบ่ดีบ่นั่น นั่นอุ้ยเป็นตาปลาหลายเนาะ
หึ ครูตุ้มยกบ่ได้ อุ๊ย
นั่งเดือด
นางเดิด นางเดิด ปลาฉลาดเจ้า กับปลาซิวเข้า
ปลาซิวหอกอีก
ปลาซิวอ้าว
ที่ แม่เอ็มเริ่มหาวแล้วแม่เอ็ม หาวซออะไรก่อนสอนโทรศัพท์เปิดพันกว่า <laughs> พันเก้ามาแม่แม่แล้วมาแม่ตุ่มมา สบายใจแล้ว <laughs> ใส่ได้คือเก่าปกติแล้ว
ยก
อุ้ยมันแห้ง
บ่
ยกอีหลีบ่ ได้อยู่บ่ยกแล้วเนาะ
แล้วแต่แหล้ว
ยกแล้วเนาะ มันแห้งจะได้
ยก
อุ้ยนั่นปลาตำค้างสะดุ้ง
ยกแรงๆยกแรงๆนั่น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  อุ๊ย อืม ก็พอได้อยู่นี่เห็นบ่
ก็ได้ก็ได้อยู่นะมันได้ คือน้ำแห้งครับ
ฟ้าวกดหัวมันลง กดหัวมันลง กดหัวมันลงเออ
ว่าหันกดก็ยังบ่อยู่อยู่นี่
มีแต่ผู้สา แต่ว่าบ่มีไผลงได้จักคน <laughs> เพราะมันค้างโคก <laughs>
โดดเอาอีกซะ
สวดบ่ สวดบ่ พี่น้อง อุ๊ย อุ๊ย ปลาหยังนั่น เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
เอาเรื่องไหน
ปลาหมูทอกน้อย
แม่นอยู่เหรอ
เออ ปลาหมูทอกน้อย
นี่น้ำมันคือ น้ำคือแห้งนั่นแหละมันจะยกได้บ่ละทีมงานกันแบบว่าเอาเลยเอาเลยผม
อย่าพึ่งติล่ะ
เออเป็นยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเปื่อยก่อนกันนะพี่น้อง น้ำแห้ง
น้ำโคตรแรงเลย
แรงมาก
อุ๊ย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 เต้นออกเบิดแล้ว
อุ้ยปลาโดดบ่
เอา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 
ปลาโดดอุ้ยปลาอิหยังปลาคางไล่ปลา
ปานขาวนาน้อย กดหัวมันลงเร็วๆ
ยายนางดูทางกินแล้วมาแรงยายนางเรียกปลาหลุดผ่านเลยได้ยายเอ้ย ก็ยายขนอนนี่แหละยายนาง บ่แม่นอันนี้ก็สิลงหนองตบบ่
ไม่
บ่รู้จักเนาะเฮาก็บ่รู้จักอ้าวครูตุ่มไปอีกแล้ว
ก็ไปไกลแท้
อ้าวน้ำน้ำกลับคืนน้ำวนคืนจังได๋นี่
อุ้ยพี่น้องปะนี่ ปะแป๊บปะแป๊บ
ปะแปบปะแปบ
ปะแป๊บ
เอ๊ะยกจั่งใดก็ได้ว่ะ มา วนคืนวนหยังก็มาทางนี้มา อุ๊ยเป็นตาปลาเขาบ่ มา
มันต้องได้มาเฮ็ดหม้องไว้ อุ๊ยตายของสะดุ้งของ โอ้ยบาดนี้
เฮ้ย ปลาเข็งเด้ออุ้ยพี่น้องยกได้เหมือนมือเด้สิ เฮ้ย อ้าว
<laughs> จะแม่นหยัง
ได้หลายอ้าว
<laughs> ปุ้ยพู้นไปฮอดพู้น หม้องใดมันก็มีไมยราบเบิดล่ะคุณครู
บ่หม้องหั้นก็คืออยู่เดะหม้องแม่อิน นี่เด้นี่หม้องนี้เบิ่งนี่ได้บ่นี่ลงมานี่แต่ว่าเพิ่นอันนั้นมันบัง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ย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 
โอ้ย
เอาอยู่หันละข้างโคกอะ
อยู่หั่นล่ะแม่อยู่หั่นล่ะคือแล้วแม่
ข้างโคกกะสร้างมันเถาะ
อุ๊ยพุ่นน่ะปลาโดดซ้ำๆๆอยู่เฮ็ดจั่งใดวะ มันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะน้ำมันโดดจั่งใดปลาก็ได้
พี่น้อง
แต่ว่าปลาแฮ่งหลายหลาย
พู้น
ปลามันหลายห้วย
ว่าแม่นอั่นข้าวตอกแตกพี่น้อง
แต่ว่าน้ำแห้งว่าหั่น
แตกสวดๆอยู่
ก็บ่ไหวเดะเนาะคันสิน้ำแห้งๆเนาะบ่ไหวเดะ แม่อิ่มเลาบ่ไหวดอกคิดว่า เลาสิยกได้อีกจักเที่ยบ่ อันมันแบบจุดยืนเลายืนบ่ได้
อืม มันยืนยาก
เว้าถึงปลาน่ะหลายคักมันน้อย ครูตุ่มก็โอ๊ยโอ๊ย <laughs> ผมตึกสะดุ้งบ่ได้ โอ๊ยหนอจะได้แบ่งปลาน้อยให้กินอยู่เด้อ ข้ามไปหยังเจ้าของก็บ่มีจุดยืนอยู่อันนั้นก็ได้
เออ
อุ๊ย อุ๊ยหลุดเบิดเลยปลานั่นน่ะ ปลาหากไผ่แหม โอ้สปริงเวย์น้อยน่ะบ่
เป็นเป็นแฟนอยู่ดิ มันเป็นเป็นแฟนอยู่บ่ แฟนจะเป็นคือกันนี่ล่ะ มีมึงลงบ่ล่ะ เออเออไว้อันนี้รถ อ๋อจะไหน
โอ้ย
มันของยัง
อุ้ย
อืม
ปลาเข้าแน่ๆเลยเนี่ย อืม
ใส
ทำไมแต่ปลาใสหน่อยเนาะ
อืม กับปลาอิหยังบุนั่น
อ๋อเขาเจ้านี้แล้วโอ้แม่น จอบได้เลยนี่คือเขาเจ้านี้เราไปทันทีเลยเฮา
เขาเจ้าหั้นได้หนี
บอกเขาเจ้านี้แล้วเพิ่นบอกว่าสิเอิ้น
มันบ่อยู่น้ำมันแห้ง
เขาเจ้าได้หลายโลดเด้
อันนี้น้ำมันแห้งโพด มันหันกระแห้งอยู่นกกระเอียงสามขาแต่ว่าปลามันขาดมันจะบักซ้อน ไปไปเอาสะดุ้งไม่เปลี่ยนไปไป
บ่หวั่นอีหลี
โอ้โห
โอ้โห
มันบ่อยู่แล้วนี่
แม่เองกูไม่อยู่เลย อุ้ยบุงแม่ป่านะบ่ทัน
หุย อุ้ยหลุดเบิด
นั่นเอานี่แม่แม่หักกล้วยแม่
เนี่ย
หักใครบ่ทันบอกพี่น้องไอ้ท่านจะหักกล้วย อุ้ยซักหัวปลา
ปลาโดดหนีเลย
เอาน้ำขึ้นนิ่งแท้
เอายก
น้ำนิ่งเด้เอาอยู่บ่
ยก
ลองเบิ่งสิ โพงพางสนั่น
เว้นนั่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 น
อืมสองตัวหนึ่งสามตัว
เอาก็ก็ได้อยู่
ก็ได้อยื่นละ ก็อยากให้เขาเจ้าเบิ่งเป็นฝูงๆมีหยังเขาเจ้าโฮโฮโฮหยัง
น้องเลายกบ่ค่อยเป็นเด้พี่น้องที่จริงมันต้องได้หลายกว่านี้
บ่บ่มันเข้าอ้ายอันนั้น แนวส่วนอ้ายอันนั้นเขาเจ้าก็เลยโฮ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  นี่จั่งซี้จั่งซี้คือ
ไปยก
บรรยากาศแบบนี้บรรยากาศแบบนี้อยากให้พี่น้องเบิ่งอยู่
ยกเร
ให้เผลอๆออกไป็พุ่นแหน่
วยกยก
อุ๊ย
อุ้ย อุ้ยตกใจ
ก็เฮ็ดหาอุ้ยนั่นๆๆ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 
อู้ยพุ่นพี่น้องพี่น้อง โอ้ยนั่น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 
ปลาเข็งน้อยอุ้ยมักๆ
อุ้ย ใส่เบ็ดเนาะ
บ่แม่นได้ไปพอซาวตัวแล้วบ่อยู่นี่
โอ้ยอีกทีสุดท้าย
เอาบ่
เออ
ครบแล้วบ่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวอีกทีหนึ่งเด้อเดี๋ยวสิลาเดี๋ยวผมสิลาเองพี่น้อง สลับกันยกกับทีมงาน
เอายก
เอาคือนิ่งจ้ะ
อุ้ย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 เอาอีกแล้ว
เออนิ่งได้อยู่อู้ปลาเข็ง พี่น้องได้ปลาเข็งโอเคอุ้ยอยู่กว่ากลางมันก็เป็นหูโซวงจ้ะ
<laughs> ของ เอาวางไว้
มาสิล่ะ
เอาล่ะพี่น้องเลยนี่
โอเคพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับ ไม้นี่เป็นตะไม้แห้งพี่น้องเป็นไม้ไม้บ่ฮู้จักเลยไม้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอสนิทก่อนนะพี่น้องเนาะแต่ว่ากสิยกต่ออยู่ล่ะพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
อืมอืม เอาเอา